Ages have passed since the gods walked among us.
ใครที่กำลังมองหาหนัง วันนี้จิปาถะจะมาแนะนำ 10 หนังฮิต Netflix พากย์ไทย อันดับที่ 10 Asphalt นรกล้างเมือง เมื่อคาบสมุทรเกาหลีกำลังละส่ำละสาย เพราะภัยคุกคามจากภูเขาไฟระเบิด กลุ่มคนต่างอาชีพกลุ่มหนึ่ง จึงต้องร่วมมือกันปฏิบัติการลับ เพื่อปกป้องมหันตภัยครั้งนี้ อันดับที่ 9 Outside the Wire สมรภูมินอกลวดหนาม ในอนาคตอันใกล้ นักบินโดรนมือฉมัง ถูกส่งตัวมายังสมรภูมิ และต้องทำภารกิจร่วมกับทหารหุ่นยนต์รุ่นใหม่ เพื่อหยุดยั้งวิกฤตนิวเคลียร์ อันดับที่ 8 Space Sweeper ชนชั้นขยะ ปฏิวัติจักรวาล โลกที่อยู่ไม่ได้ สวรรค์ก็ไปไม่ถึง ในปี 2092 พวกเขาจำเป็นต้องขายขยะอวกาศ และหุ่นยนต์เด็กสาวตนหนึ่ง เพื่อความอยู่รอด เป็นหนังภาพยนตร์โลกอนาคตที่เหนือจินตนาการ อันดับที่ 7 Along with the God ฝ่าเจ็ดนรกไปกับพระเจ้า เป็นเรื่องราวของนักดับเพลิงที่เสียชีวิต และมาถึงโลกหลังความตาย ยมทูตจึงต้องนำเขาไปสู่การทดสอบด่านนรกทั้ง 7 และการเดินทางสุดสะพรึงไปยังขุมนรกต่างๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีให้ชมใน Netflix ถึง 2 ภาคด้วยกัน อันดับที่ 6 God of Egypt สงครามเทวดา หลังจากที่อียิปต์ต้องตกอยู่ในอำนาจของเซต เทพเจ้าชั่วร้ายที่สร้างความวุ่นวายไปทุกหย่อมหญ้า เทพเจ้าฮอรัสจึงต้องร่วมมือกับมนุษย์และหัวขโมยสุดแสบ เพื่อช่วยมนุษยชาติให้พ้นภัย อันดับที่ 5 Peninsula ฝ่านรกซอมบี้คลั่ง ระหว่างทำภารกิจเสี่ยงตายกลับไปยังเกาหลีใต้ ที่กลายเป็นดินแดนของฝูงซอมบี้คลั่ง อดีตทหารและทีมได้พบกับครอบครัวของผู้รอดชีวิตที่ต่างก็หนีตายกันมา และร่วมฝ่าเอาชีวิตรอดไปด้วยกัน อันดับที่ 4 Time to Hunt หนุ่มนอกคอก 3 คน วางแผนปล้นเงิน และหลุดพ้นจากชีวิตแย่ๆที่เป็นอยู่ แต่แผนการที่ว่านี้กลับดึงดูดความสนใจจากนักฆ่าสุดโหดคนหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปร่วมลุ้นระทึกความมันไปกับ Time to Hunt อันดับที่ 3 The Call สายตรงต่ออดีต โทรศัพท์ปริศนาเปิดโอกาสให้ฆาตกรต่อเนื่อง สนทนากับหญิงสาวผ่านโทรศัพท์แห่งกาลเวลา ที่อยู่บ้านหลังเดียวกันในอีก 20 ปีข้างหน้า เพื่อใช้ชีวิตและอดีตของเธอในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเอง อันดับที่ 2 Alive เมื่อไวรัสมรณะ ได้ระบาดไปทั่วทั้งเมือง จึงทำให้ผู้คนกลายเป็นซอมบี้ ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ขังตัวเองอยู่ในอพาร์ตเมนต์ และต้องตะเกียกตะกายหาทางออก หลังถูกตัดขาดการสื่อสาร โดยไม่มีช่องทางติดต่อขอความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น อันดับที่ 1 Parasite ชนชั้นปรสิต ครอบครัวสุดยากจนครอบครัวหนึ่ง ต่างค่อยๆทยอยแฝงตัวเข้าไปทำงานในบ้านของคู่สามีภรรยา ที่เป็นมหาเศรษฐี ใช้ชีวิตอย่างอภิสิทธิ์ชน โดยไม่รู้เรื่องราวของพวกเขาว่าพวกเขานั้นได้ใช้กลอุบายที่แยบยลต่างๆ เพื่อให้ได้เข้ามาทำงานในบ้านหลังนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 หนัง Netflix พากย์ไทย หากใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไร กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ได้เลย